สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราก็อยู่กับมิวกันอีกแล้วแล้วก็น้อง
ดาค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาแข่งแต่งหน้ากันค่ะ อ่ะก็อ่าถ้าใครนะคะชอบเราก็จะแข่งแต่งหน้าแบบนี้แหละสองด้านเลยนะคะแล้วก็เราก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยโหวตกันนะคะ ว่าใครสวยมากที่สุดนะคะแล้วก็
คอมเมนต์เลยค่ะ
ใช่ค่ะถ้าใครน้อยที่สุดถ้าใครสวยที่สุดนะคะผู้แพ้นะคะก็จะอ่า จะโดนลงโทษค่ะทุกคน
ยังไม่จบ
ก็นะคะอ่ะก็ถ้าชอบน้องดาวนะคะก็กดหนึ่งเลยค่ะถ้าชอบมิวนะคะก็กดสองเลยนะคะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็ใส่แป้งก่อนค่ะ นี่นะคะมิวก็ใช้ค่ะ นี่เห็นนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาใส่แป้งให้มันสวย ผมด้วยค่ะ
มาแล้วค่ะ
เราก็ต้องใส่อันนี้ด้วยนะคะถ้างั้นเนี่ยผมเราจะยุ่งเราก็แต่งหน้า
ติดตัว
อ่ะเดี๋ยวเราจะไม่รอช้าเลยนะคะเราก็จะไปที่ ปัดแก้มกันเลยดีกว่าค่ะอ่ะค่ะน้องดา เดี๋ยวเราก็จะปัดแก้มนะคะได้สูตรนี้ค่ะทุกคน นี่มันคืออะไรวะ เอออันนี้นะคะแล้วก็ที่แปรงนะคะ
เดี๋ยว
นี่ค่ะที่แปรง เปิดให้มันกว้างหนึ่ง
ปิดประตูหน่อยสิ อืม
ทางนู้นหน่อยไม่เห็นกู้เนี่ย นะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะปัดแก้มกันเลย นะคะก็ปัดแก้มก็เป็นแบบนี้นะคะ ที่ด้านตรงนี้นะคะเพราะว่าอ่าด้วยการทำเป็นเก็บสีแบบนี้นะคะทุกคน ก็ทำให้หน้ามันดูสดใสสดใสเป็นดีแดงแดงหน่อยนะคะทุกคน ไม่ใช่แบบเออแบบขาวๆอะไรแบบนี้นะคะต้องเป็นแดงๆด้วย โอเคค่ะก็เสร็จแล้วในการปรับแก้มกันนะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะค่ะที่ตานะคะ ใส่ที่ตาเราก็จะใช้แปรงเป็นตัวนี้ ตัวว่า นี่เป็นตัวนี้นะคะแล้วก็อายแชโดว์แบบนี้นะคะมันก็จะพังทุกคนอ่าอ่าตอนแรกนะคะมิวชอบใส่ตัวนี้มากแต่มันหัวเล็กไปหน่อยนะคะก็เลยนี่ค่ะเป็นหัวแปรงโปรดของมิวเลยนะคะแต่ไม่อยากใส่นะคะ ก็เลยไม่ต้องใส่นะคะก็เลยใส่อันนี้นะคะแปรงมันจะใหญ่ นิดนึงเนาะอืม นะคะมันก็จะเป็นแบบ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ตรงตานิดนึง สามารถ
Tak mak, tak tak mak pun boleh. Tak tak mak pun boleh. Tak tak pak pun boleh.
ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะยังไม่เสร็จนะคะยังไม่ท้ายสุดค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะก็คืออันนี้นะคะ ก็คือมาสคาร่าเอง แต่มิวจะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่ามันใส่มันเป็นตัว ใส่อันนี้นะคะก็ต้องแบบใช้ชิสมาธินิดนึงนะคะว่า ว่า ให้เข้าตาได้นะ นึงนะคะ โอเค ใส่แล้ว สุดท้ายแต่ไม่ใส่ไม่ท้ายสุด สีปาก ก็คือสีชมพู มิวขอเลือกสีชมพู ให้ไฮไลท์